รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่ง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เฟิร์สดรัก ตะลุยนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อตามหาสมบัติอัศจรรย์คุณกำลังเดินทางกับผมโอม hariharasutra The Lost Empire ครับ วันนี้มาร่วมตามหาเกาะศักดิ์สิทธิ์ที่ถล่มจมหายลงกลางแม่น้ำโขงครับเพื่อตามหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ หากกล่าวถึงตำนานนครเชียงแสนโบราณหลายท่านคงนึกถึงนิทานปรัมปราเรื่องปลาไหลเผือกกับหญิงม่ายผู้รอดตายถูกต้องแล้วครับนี่ก็คือตำนานของเมืองโยนกนาคพันบุรีที่ถล่มจมหายใต้บึงน้ำใหญ่ ผมเดินทางขึ้นเหนือไปถึงจังหวัดเชียงรายครับเพื่อตามหาร่องรอยของนครโยนกโบราณและเกาะศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่ถล่มจมหายไปใต้แม่น้ำโขงใช้เวลาเดินทางไม่กี่ชั่วโมงเราก็มาถึงเชียงรายครับ สถานที่สำคัญแรกเมื่อเดินทางไปถึงเชียงรายก็คืออนุสาวรีย์ห้าแยกพ่อขุนมังรายมหาราชครับปฐมกษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนาดูโดดเด่นเป็นสง่าต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ขึ้นสู่เชียงรายครับ ผมนั่งรถต่อไปสักการะพระแก้วมรกตยังวัดพระแก้วสถานที่ค้นพบพระแก้วมรกตเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือเกือบหกร้อยปี ปัจจุบันชาวเชียงรายสร้างพระแก้วมรกตจำลองขึ้นจากหยกเนื้อดีครับเพื่อเป็นที่สักการะบูชา ที่นี่ยังประดิษฐานพระเจ้าล้านทองศิลปะเชียงแสนปาละร่ำลือกันว่างดงามที่สุดในอาณาจักรล้านนาแต่กล่าวกันว่าความงามของพระเจ้าองค์นี้เทียบได้เพียงหนึ่งในสิบของพระเจ้าล้านตื้อในตำนาน ผมเดินลัดเลาะไปจนถึงวัดพระสิงห์ครับที่ซึ่งประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ตำนานกล่าวว่าจำลองขึ้นจากพระพุทธสิหิงค์องค์จริงบนเกาะศักดิ์สิทธิ์กลางลำน้ำโขงท่ามกลางหมู่พระมหาเถระโดยมีพระมหากษัตริย์และพระสังฆราชเจ้าเป็นเขาประธาน พงศาวดารบันทึกไว้ว่าเจ็ดร้อยปีก่อนมีเกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งอยู่กลางลำน้ำโขงเปรียบประดุจนครศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าที่คอยเชื่อมจิตใจของสามอาณาจักรยิ่งใหญ่นั่นคือเชียงแสนล้านนาร้านช้างล่มขาวและนครรัฐไทยใหญ่ของเจ้าฟ้า พงศาวดารยังกล่าวอ้างถึงเทพพยดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยปกปักรักษาพระบรมธาตุดอยตุงครับอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่อาณาจักรเชียงแสนมาแต่โบราณว่าท่านสามารถให้คุณหรือบันดาลโทษเพศภัยให้เกิดแก่บ้านเมืองก็ย่อมได้ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่สำคัญคู่เมืองเชียงรายที่เราควรแวะไปสักการะครับ พระบรมธาตุดอยตุงตำนานกล่าวว่าคือมหาเจดีย์แห่งแรกในอาณาจักรล้านนาครับสร้างขึ้นราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ในรัชสมัยของพระเจ้าอชุตราชกษัตริย์ผู้ครองนครโยนกนาคพันธ์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนพระรากขวัญเบื้องซ้ายหรือกระดูกไหปลาร้าที่ทรงอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียเหตุที่ชื่อดอยตุงเกิดจากหลุมที่ใช้เป็นจุดปักธงหรือตุงชัยของพระเจ้าอชุตราชในการกำหนดเขตแดนของพระมหาธาตุครับ ที่นี่มีอีกหนึ่งสมบัติที่ล้ำค่าครับถือเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ถูกเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นั่นคือรูปหล่อมเหสักเจ้ารัศสีผู้ปกปักรักษาดอยตุงมาแต่โบราณ จากจารึกโบราณกล่าวว่าบนดอยตุงมีเจ้ารัศสีซึ่งเป็นคำเรียกพระฤาษีของชาวล้านนาครับมีบริวารเป็นดั่งกวางทองคอยอารักษ์ดอยตุงนามของท่านคือพระฤาษีกัมมโลมีความสำคัญกับดอยตุงคล้ายฤาษีวาสุเทพผู้ปกปักรักษาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ด้วยกลัวอาเพศเชกเช่นการล่มสลายของโยนกนครและศรีสุวรรณโคมคำกษัตริย์เชียงแสนในยุคนั้นจึงสร้างรูปเคารพสำริดของท่านฤาษีกัมมโล เพื่อเป็นที่สักการะบูชาโดยประดิษฐานอยู่บนยอดดอยตุงครับปัจจุบันรูปเคารพฤาษีกัมมโลถูกย้ายมาเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสนถือเป็นรูปเคารพเจ้าลัดสีหรือฤาษีศิลปะเชียงแสนล้านนาหนึ่งเดียวที่พบในเมืองไทย เกาะนี้เปรียบประดุจนครศักดิ์สิทธิ์กลางน้ำครับทุกพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์การแต่งตั้งพระสังฆราชการอุปสมบทเหล่ากุลบุตรแม้กระทั่งการส่งเสด็จจุติตายไปของเหล่ากษัตริย์ก็ต้องจัดริ้วขบวนอย่างงดงามและยิ่งใหญ่ไปประกอบพิธีกรรมบนเกาะแห่งนี้ครับ บัลลังก์ที่ปะกะหรือบัลลังก์ตระการคือนามของเกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับจารึกยังกล่าวว่าเหนือเกาะยังมีพระราชวังอันงดงามและบนเกาะยังมีวัดสำคัญประดิษฐานพระผู้เป็นเจ้าแห่งสามอาณาจักรนั่นคือวัดพระแก้ววัดพระคำและวัดพระเจ้าล้านตื้อเชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปสำริดทองคำที่ใหญ่ที่สุดในสุวรรณภูมิ และนี่คือเปลวรัศมีสำริดแก่ทองคำที่งมได้จากกลางแม่น้ำโขงครับเชื่อกันว่าคือเปลวรัศมีของพระเจ้าล้านตื้อมีลักษณะงดงามโดดเด่นด้วยศิลปะเชียงแสนและมีร่องรอยประดับอัญมณีขนาดเคือง จากขนาดที่ค่อนข้างใหญ่คะเนได้ครับว่าพระองค์นี้ต้องมีขนาดที่ใหญ่โตมากครับและน่าจะเป็นพระทองคำสำริดที่ใหญ่ที่สุดในสุวรรณภูมิตามคำอ้างของพงศาวดาร ปัจจุบันนี้เกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการถูกลบเลือนหายไปจากแผนที่ครับเหลือเพียงพงศาวดารล้านนาและคำกล่าวอ้างของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าสืบกันมาครับเปลวรัศมีสำริดที่งมขึ้นได้ถือเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่ปลุกตำนานเกาะศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขึ้นมา ผมและทีมงานตัดสินใจสำรวจลำโขงณบริเวณที่คาดว่าคือจุดจมลงของเกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการครับเพื่อตามหาพระเจ้าล้านตื้อในตำนานภาพใต้น้ำโขงจะเป็นเช่นไรต้องติดตามดูช่วงหน้าครับ
The Lost Empire ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย คิวเฮิร์บ โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว เพราะเป็นฤดูน้ำหลากน้ำขุ่นกระแสไหลเชี่ยวแรงผมจึงต้องยุติการค้นหาพระเจ้าล้านตื้อกลางลำโขงและเปลี่ยนมาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เฒ่าผู้แก่ครับ วัดภูเข้าหรือพระธาตุปูเข้าสร้างขึ้นในสมัยพระยาลาวเก้าแก้วมาเมืองกษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกนาคพันธ์ครับโบราณสถานที่สำคัญของวัดแห่งนี้ก็คือพระมหาวิหารที่มีลวดลายปูนปั้นที่งดงามและพระธาตุเจดีย์ถึงห้าหลังที่ปัจจุบันเหลือเพียงซากปรักหักพังครับ เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่ถึงสมัยหิรัญนครเงินยางก่อนการสถาปนาเมืองเชียงแสน เป็นวัดเดียวที่เชื่อว่ามีประวัติการสร้างที่เกี่ยวข้องกับเกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการครับเชื่อกันว่าบนยอดดอยแห่งนี้ในอดีตสามารถมองเห็นความยิ่งใหญ่ของเกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการได้อย่างงดงาม เชื่อกันว่าเกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการน่าจะถล่มจมหายกลางแม่น้ำโขงเมื่อราวสามร้อยปีล่วงมาแล้วครับเมื่อคราวแม่น้ำโขงเปลี่ยนทิศทางครั้งใหญ่ แต่เพราะความแปรปรวนและสีที่ขุ่นคลักของแม่น้ำโขงอีกทั้งตำแหน่งที่เชื่อกันว่าพระเจ้าล้านตื้อจมอยู่นั้นเป็นวังน้ำวนขนาดใหญ่จึงอันตรายและเป็นอุปสรรคในการค้นหาอย่างมาก ก่อนหมดกำลังใจมีเสียงหนึ่งแนะนำให้ผมไปดูดาบทองทิพย์อีกหนึ่งสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่งงมพบกลางเวียงหนองล่มครับเชื่อกันว่าคือดาบประจำนครโยนกนาคบุรีที่ถล่มจมหายกลางบึงน้ำใหญ่ วัดป่าหมากหน่อตั้งอยู่บนเกาะกลางน้ำณเวียงหนองล่มชาวบ้านเชื่อกันว่าที่นี่คือดอนแม่ไม้ในอดีตเป็นผืนดินส่วนเดียวที่ไม่ถล่มจมลงไปพร้อมกับโยนกนครครับ สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้คงสร้างขึ้นภายหลังเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงนครโยนกที่จมหายลงไป ที่ทางขึ้นของวิหารยังมีรูปปั้นปลาไหลเผือกที่เชื่อกันว่าคือต้นเหตุการถล่มจมหายไปของนครโบราณแห่งนี้ครับ โยนกนครมีความเจริญรุ่งเรืองก่อนจะสิ้นสุดลงในสมัยพระเจ้ามหาชัยชนะ เมื่อมีผู้จับปลาไหลเผือกแล้วนำเนื้อมาแบ่งกันทานครับครั้นนั้นแม่ม่ายท่านหนึ่งไม่ยอมแตะเนื้อปลาไหลนางจึงรอดตายได้อย่างอัศจรรย์ในขณะที่ทั้งเมืองถล่มจมหายสาบสูญใต้เวิ้งน้ำใหญ่ภายในเวลาเพียงชั่วคืนเดียว ผมตัดสินใจกลับมายังซากเมืองเชียงแสนเพื่อดูความสวยงามของเมืองเก่าครับภาพของวัดวาอารามและซากเจดีย์น้อยใหญ่ช่างดูงดงามน่าหลงไหลชวนให้นึกถึงความยิ่งใหญ่ของนครแห่งนี้ในอดีต วัดป่าสักมีเจดีย์ทรงปราสาทอันงดงามประดับลวดลายปูนปั้นที่สวยงามและสมบูรณ์ที่สุดในภาคเหนือครับเชื่อกันว่าเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนกระดูกตาตุ่มข้างขวาที่อัญเชิญมาจากเมืองปาตลีบุตรแห่งประเทศอินเดียและเป็นวัดประจำพระสังฆราชในนครเชียงแสน วัดเจดีย์หลวงมีพระเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรเชียงแสนประดิษฐานพระประธานศิลปะเชียงแสนล้านนาองค์ใหญ่ วัดพระเจ้าล้านทองเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่มีน้ำหนักมากถึงหนึ่งล้านทองจึงเรียกขานกันว่าพระเจ้าล้านทองนอกจากนี้ภายในวัดยังประดิษฐานพระเจ้าทองทิพย์ซึ่งชาวเชียงแสนร่ำลือถึงความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารเป็นอันมาก พระเจ้าล้านตื้อในตำนานเชื่อกันว่าจะมีขนาดยิ่งใหญ่และงดงามกว่าพระเจ้าล้านทององค์นี้ถึงหนึ่งล้านเท่าครับ นอกจากนี้ยังมีวัดพระธาตุจอมกิติที่ลือชื่อ วัดพระธาตุสองพี่น้อง และหลวงพ่อผาเงาที่ถูกซุกซ่อนอยู่ตรงบริเวณใต้ฐานชุกชีพระเชียงแสนองค์ใหญ่ มีความเชื่อกันว่าการที่เกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการถล่มจมหายใต้แม่น้ำโขงเป็นเพราะเทวดาที่สถิตอยู่ในพระบางพุทธลาวัลย์ไม่ถูกโฉลกกับพระแก้วมรกตครับเมื่อครั้นพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชอัญเชิญพระแก้วมรกตออกจากนครเชียงใหม่เพื่อไปประดิษฐานเคียงคู่พระบางยังนครหลวงพระบางจึงทำให้เกิดอาถรรพ์และเกิดอาเพศครับทำให้เกาะศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมศรัทธาของสามอาณาจักรถล่มจมหายอยู่ใต้ลำโขงอย่างอัศจรรย์ ผมทราบข่าวการค้นพบซากนครโบราณอายุนับพันพันปีครับ อดีตเมืองพี่เมืองน้องกับอาณาจักรเชียงแสน มีนามว่าศรีสุวรรณโคมคำ ได้ข่าวว่ามีการค้นพบพระพุทธรูปขนาดมหึมา และซากเจดีย์หรือนี่จะเกี่ยวพันกับเกาะบัลลังก์ตราการที่จมหาย นครศรีสุวรรณโคมคำ เชื่อกันว่ามีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับโยนกนาคพันบุรีที่ถล่มจมไปครับ ปัจจุบันอยู่ในเขตบ้านต้นพึ่ง สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ เหลือเพียงร่องรอยซากปรักหักพัง และแนวกำแพงเมือง คูเมืองในอดีต ทั้งยังพบพระพุทธรูปสำริดและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ มีขนาดมหึมาอายุนับพันปี พระพุทธรูปที่ค้นพบมีศิลปะแบบเดียวกันกับพระเจ้าล้านตื้อเลยครับ ชาวลาวเรียกกันว่าพระเจ้าองค์โมง แปลว่าพระองค์ใหญ่ หรือพระเจ้าองค์ตื้อครับ เมื่อไม่นานมานี้มีการงมพบพระพุทธรูปสำริดมากมาย รวมถึงเศียรพระโบราณ และเจดีย์จากใต้แม่น้ำโขงครับ และได้นำมาเก็บรักษาไว้ณวัดดอนสวรรค์แห่งนี้ พระพุทธรูปสำริดที่พบมีขนาดย่อม ศิลปะคล้ายคลึงแบบเชียงแสน ส่วนเศียรพระที่พบเป็นเศียรปูนปั้นขนาดใหญ่ครับ ดังนั้นเศียรที่พบจึงไม่น่าจะเป็นเศียรพระเจ้าล้านตื้อในตำนาน แห่งเกาะศักดิ์สิทธิ์บัลลังก์ตระการครับ แต่ก็ถือว่าเป็นความน่าประทับใจที่ได้มาสักการะบูชา พระพุทธรูปที่มีความเกี่ยวโยงสัมพันธ์กัน ปริศนาเทพพยดาที่สถิตอยู่ในพระบางทำให้ผมตัดสินใจออกเดินทางตามรอยอาถรรพ์ไปยังอาณาจักรเชียงทอง นครหลวงแห่งพระปฏิมาองค์นี้ครับ สัปดาห์หน้ามาตะลุยเมืองมรดกโลกเพื่อไขปริศนาความลี้ลับของนครศักดิ์สิทธิ์อันมีนามว่าหลวงพระบาง
The Lost Empire ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย ครีมลองกานอยด์ เอดอคอสเมติก อนันตรารีสอร์ทแอนด์สปาหัวหิน
มุมมองสวยใหม่ที่น่าสนใจติดตามได้แล้วครับในวัดดีที่คนลืม The Lost Temple
วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืมวันนี้จะพาทุกท่านไปที่วัดป่าเลไลครับ เพื่อนมัสการขอพรจากหลวงพ่อโต พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสุพรรณบุรีที่สำคัญวัดนี้ยังมีชื่อปรากฏในวรรณคดีชื่อดังขุนช้างขุนแผน วัดป่าเลไลตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่ชัดครับแต่สันนิษฐานกันว่าต่ำสุดน่าจะก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีและสูงสุดน่าจะเป็นยุคทวารวดีตอนต้น คุณผู้ชมครับ หากมีโอกาสไปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี แล้วไม่ได้แวะเข้านมัสการหลวงพ่อโตแห่งวัดป่าเลไลถือว่ายังไปไม่ถึงนะครับ โบราณวัตถุที่สำคัญของวัดก็คือพระพุทธรูปปางปาลิไลกะหรือหลวงพ่อโต ซึ่งแต่เดิมไม่ได้ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารครับ แต่ทำเป็นพระพุทธรูปนั่งในคฤหะ ตัวคฤหะยังปรากฏถึงทุกวันนี้ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นได้ครับ คุณผู้ชมครับ วัดป่าเลไลแต่เดิมดูเหมือนจะเป็นวัดพุทธาวาสคือไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาอยู่เลยครับ จนถึงสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่หกจึงได้มีการสถาปนายกวัดขึ้นเป็นพระอารามหลวง มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าว่าวัดป่าเลไลเป็นวัดเก่าโบราณ มีหลายสิ่งชำรุดแตกหัก สมควรแก่การบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ โปรดให้มีการสร้างอุโบสถหลังหนึ่ง และโปรดพระราชทานวิสุงคามสีมาณขณะนั้น
วัดป่าเลไลนั้น เป็นวัดที่มีความสำคัญดังที่ เราได้รู้จักขุนช้างขุนแผน ก็คือเมื่อสมัยอยุธยาขุนช้างขุนแผนได้มี ประวัติอยู่ที่วัดป่าโดยเฉพาะขุนแผนได้บวชเป็นสมณเณรแก้วที่วัดป่า
คุณผู้ชมครับ การที่เป็นวัดเก่าแก่โบราณ และยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี อีกทั้งยังปรากฏชื่อในวรรณคดีชื่อดัง อย่างขุนช้างขุนแผน ผมขอเชิญชวนทุกท่านให้แวะเวียนมาท่องเที่ยวและทำบุญกันที่วัดป่าเลไลครับ Herb for Health พร้อมให้บริการสุขภาพแล้วครับ
ไม่รู้นะครับว่าท่านผู้ชมจะคิดเหมือนฮับหรือเปล่าว่าผู้ชายกับดอกไม้เป็นเรื่องที่ขัดกัน แต่ฮับคิดว่าไม่นะ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าดอกไม้บางประเภทสามารถช่วยบำบัดสุขภาพของเราได้ด้วย แต่จะเป็นประเภทไหนนั้นเราไปถามกูรูกันดีกว่าครับ
ถูกต้องแล้วครับชาฮับ ทราบไหมครับว่าสาวๆหลายคนคงกำลังรอดอกกุหลาบช่อโตจากชาฮับ ยิ่งถ้ากำลังคุกเข่าต่อหน้าเธอแล้วแล้วก็ ผมขอการันตีเลยว่าใจละลายร้อยทั้งร้อยครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านอกจากดอกไม้จะทำให้โลกสดใสแล้วก็ดอกไม้ยังมีคุณประโยชน์อีกมากมายทางการแพทย์ครับ เพราะวันนี้ผมจะขอนำเสนอในตอนพฤกษาบำบัด ดอกไม้ชนิดแรกครับ ดอกไม้ในฝันของสาวๆหลายคน ดอกกุหลาบนั่นไงครับ ทราบไหมครับว่าในดอกกุหลาบช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิง กลิ่นหอมของกุหลาบยังสร้างความสดชื่นให้กับร่างกายได้นะครับ และที่สำคัญสารสกัดจากดอกกุหลาบยังช่วยบำรุงผิวพรรณครับ ทำให้ผิวขาวและยังดูเต่งตึง ลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยครับ สอง ดอกไม้ประจำวันแม่ครับ นั่นก็คือดอกมะลิครับ ทราบไหมครับว่าในดอกมะลิมีคุณประโยชน์มากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำหอม หรือเอามาใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องประทินผิวครับ นอกจากนี้กลิ่นหอมของดอกมะลิยังช่วยทำให้เราผ่อนคลาย ช่วยต้านอาการซึมเศร้าครับ ดังนั้นใครที่มีอาการซึมเศร้า หรือใครที่มีเพื่อนหรือญาติสนิทมิตรสหายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ลองแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์จากมะลินะครับ จะทำให้อาการดีขึ้นครับ ใครที่กำลังมีอาการปวดหัวจากไมเกรนและก็ความเครียดต้องแนะนำดอกไม้ชนิดนี้ครับ นั่นก็คือดอกกระดังงาครับ ทราบไหมครับว่ากลิ่นหอมของดอกกระดังงาจะช่วยให้ร่างกายผลิตสารเซโรโทนินเพิ่มขึ้นครับ สารนี้เรียกกันว่าสารแห่งความสุขครับ และยังช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน และสมดุลอารมณ์ของร่างกายให้อยู่ในภาวะปกติไม่แปรปรวนด้วยนะครับ ที่สำคัญช่วยบรรเทาอาการปวดหัวจากไมเกรน และก็ความเครียดได้ดีทีเดียวครับ ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับ ผมขอแนะนำดอกลาเวนเดอร์ครับ ทราบไหมครับว่ากลิ่นหอมของลาเวนเดอร์จะช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยเฉพาะในสมองครับ ช่วยให้เราผ่อนคลายหลับสบาย และช่วยให้เราคลายความเครียดได้ดีอีกด้วยครับ น้ำมันหอมระเหยจากดอกเจอราเนียม มีประโยชน์มากมายในอุตสาหกรรมสบู่และน้ำหอมครับ นอกจากนี้ดอกเจอราเนียมยังช่วยทำให้เราลดความเครียดทำให้เราสุขุมเยือกเย็นลง หากใครรู้ตัวว่าเป็นคนโกรธง่าย ผมขอแนะนำให้หาเจอราเนียมมาอยู่ใกล้ๆตัวนะครับ จะทำให้คุณมีอารมณ์สุขุมเยือกเย็น แล้วก็ไม่โกรธง่ายครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะเป็นที่รักของคนรอบข้าง และดอกไม้สุดท้ายของวันนี้ครับ ผมขอแนะนำดอกดาวเรืองครับอ่ะอ่ะหลายท่านอาจจะบอกว่าดอกดาวเรืองไม่เห็นมีกลิ่นหอม ผมจะขอบอกเลยว่าเราใช้สารสกัดของดอกดาวเรืองครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในดอกดาวเรืองมีสารที่มีคุณประโยชน์ทางการแพทย์มากมายทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆ นอกจากนี้ยังใช้กลีบดอกดาวเรืองมาสกัดทำเป็นยาหยอดตา แล้วก็บำรุงสายตาได้ดีทีเดียวครับที่สำคัญที่สุดตอนนี้ทางการแพทย์วิจัยพบแล้วครับว่าในดอกดาวเรืองสามารถเป็นยารักษาโรคผิวหนังได้ดีมากๆทีเดียวครับ ดอกไม้นอกจากจะทำให้โลกสดใส และก็ดีต่อการจีบสาวแล้วนะครับ ดอกไม้ยังมีคุณประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายมากมายทีเดียว รู้ขนาดนี้แล้วอย่ามัวแต่สนใจดอกเบี้ยครับ รีบหาดอกไม้มาอยู่ใกล้ตัวนะครับ มาร่วมตะลุยนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อตามหาขุมทรัพย์อัศจรรย์กับผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับ สิบ ท่านแรกที่เขียนจดหมายมาติชมแนะนำรายการตามที่อยู่ข้างล่างนี้ รับไปเลยนะครับ ของขวัญที่ระลึกสวยๆจากรายการครับ นอกจากนี้หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจ เขียนมาสอบถาม Herb for Health ได้เลยครับ วันนี้ก่อนจากกันขอขอบคุณเหล่าผู้สนับสนุนใจดี และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ครีมลองกานอยครีมคู่กายนักเดินทางให้คุณฟิตทุกกิจกรรม สวัสดีครับ